มาคุยกับแม่ก่อนมา มา หืม คุยกับแม่ก่อนเร็วๆคิดถึงแม่มากไหมถามแม่ถามก่อนคิดถึงแม่มากไหม หืม คิดถึงมากไหมอยากไปอยู่ด้วยเหรอ เดี๋ยวแม่มีบ้านก่อนเดี๋ยวแม่เอาเหมียวไปอยู่ด้วยนะแม่มีบ้านเดี๋ยวแม่เอาเหมียวไปอยู่ด้วย <laughs> โอ้ยคนสวยของแม่เอ้ยคนสวยของแม่เอ้ย อืมจะคอเคลียร์อยากไปอยู่ด้วยอยากไปอยู่ด้วย อยากไปอยู่กับแม่โอ้ยเนาะแต่แม่ก็ไม่มีที่จะให้อยู่ลูกเอ้ย แม่มีเงินซื้อบ้านก่อน <laughs> เป็นแผลอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ ดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองนะรอแม่นะ รอแม่เดี๋ยวแม่มีบ้านเดี๋ยวแม่เอาเมียไปอยู่ด้วยเนาะเนาะ